นะโอเคมา
ฮะ อีไอโยโกฮาม่า
อันนี้คือคลิปที่ผมพูดถึงไอ้ Project New Saga นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วก็ไปหาดูได้ แต่มันยังมีคนหลายคนที่ยังไม่รู้ถึงเรื่องนี้นะ Project New Saga นะครับ เริ่มด่าอะไรก่อนดีวะ แต่ว่าผมจะเก็บไว้ทำคลิปทีเดียวนะครับผมเก็บไว้แบบช่วงที่ทำคลิปหรือทำแบบไลฟ์แม่งทีเดียวไปเลย แต่แบบ โยโกฮาม่านี่มันแบบปีนี้เป็นปีที่แบบ มันก็คว่ำจริงกับเรื่องดราม่าอันนี้อีกนะดราม่าตรงนี้แล้วก็เรื่องอะไรต่างๆมากมายคือต้องบอกก่อนว่า
อืม
เพื่อไอ้เหี้ย
เพื่อ
เออ
โยโกฮาม่าที่เป็นเมืองปะ
มันนั้นเป็นเมืองด้วยแต่อันนี้
คนเราก็โยโกฮาม่า
อ๋อ
<laughs>
ตัดตัด อ๋อ
ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวโยโกฮาม่าดีครับแค่บอกว่า คุณน่าจะรู้นะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจากผลงานที่มาทำงาน4ซีซั่น5ซีซั่นติดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ซัมเมอร์23ถึงณตอนนี้ก็ซัมเมอร์24ปีหนึ่งพอดี ทำงานรวมกันก็7เรื่อง ใน ปีหนึ่งพอดีซัมเมอร์23หรือซัมเมอร์24ปีหนึ่งพอดีโดยมีทีมงานแค่50กว่าคน และมึงทำงานอย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องไอ้นี่ดราม่าเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการอีก มีหนึ่งเรื่องนี้ไม่พอมีเรื่องที่สองอีก
โจ
เรื่องการกดขี่เรื่องของการเบี้ยเงินเรื่องของการทำงานเกินเวลาอะไรต่างมีหมดทุกอย่าง
โจ โถโถโถ
คือแม่งแบบ
โยโกฮาม่า
อย่าทำงานเรายาวแบบแมปป้าตอนนั้นมึงไม่มีกำลังพอแมปป้าแต่มึงเสือกอยากเป็นแมปป้าถ้าที่ว่ามึงมีทีมงานแค่50คนอะ ในยำชิบหายเลยเรื่องเหี้ยเนี่ยนี่คือโซโลที่แบบคว่ำแบบ
โอ้ย
แม่งจะกลายเป็นอะไรสิ่งที่คว่ำแห่งปี24ได้เลยนี่คือมหากาพย์ของความเหี้ยยิ่งกว่าเอ็นกิกับโปรเจกต์นัมเบอร์ไนน์ตอนนั้นอีก
โอ้โห
เออขอขั้นนิดนึงนะขอ
เหี้ยของจริงเว้ยไอ้เรื่องที่แมปป้าไอ้เรื่องที่ผ่านมาคือแม่งเป็นแมปป้าชัดเจนมากปัญหาภายในก็มีทำงานเยอะก็มีมึงเป็นเหมือนกันเด้ไอ้เหี้ยอยากเป็นแมปป้าจริงมึงเป็นแค่ด้านคุณภาพไม่พอมึงยังเป็นด้านเบื้องลึกเบื้องหลังแย่ๆอีกมึงเป็นเหมือนกันเด้ไอ้สัตว์
อืม
เออ
พี่กาย
เอาด้านดีมาก็ไม่ได้เนาะจะเอาด้านแย่ของแมปป้ามาด้วยไอ้ห่าเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ใจเย็นพี่กายใจเย็นใจเย็น
เออ
สักครู่นะเดี๋ยวน้องปิ่นมาสักครู่
แม่งแบบ
เดี๋ยว
โอเค
ไปเคลียร์ กับเด็กแว้นก่อนมันบ้านเดี๋ยวมาแป๊บ
เอาเลยจากการให้เต็มที่
อืม
คือแบบพยายามเป็นเหลือเกินพยายามที่อยากจะทำพยายามอยากเป็นโซโลคุณใหญ่เหลือเกินตอนนี้ว่ากำลังของคุณอะแม่งมีโคตรน้อย และเป็นไงครับปัญหาภายในแม่งเป็นแมปป้าเป๊ะ ไอ้ห่า
อืม
คือแบบ และผลงานซีซั่นหน้ามึงเถอะครับ1 ชั่วโมง เนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยจะได้เห็นแล้ว เป็นไงแม่งไงมึงเสือกเรื่องมึงทำไอ้เรื่องนายกระซิบรักเรื่องนั้นอะ มึงเลื่อนเอาเลื่อนเอาไอ้เหี้ยมี แต่เรื่องนี้มึงเสือกไม่เลื่อน มึงเสือกมีกำหนดการ1 ชั่วโมงเหมือนเดิมฉายสิ้นเดือนนี้ แต่เรื่องกระซิบรักเสือกเลื่อนคือเหี้ยอะไร
อ่ะ
งงวะ
งง
งงไอ้เรื่องกระซิบรักเลื่อน2 อาทิตย์เนี่ยไอ้เนี่ยไม่ได้ฉายอาทิตย์หน้าก็ไม่ได้ฉายไปถ่ายทีตอนที่อะไรนะตอนที่9กับตอนที่10นะและตอนที่11กับตอนที่2เลื่อนอย่างไม่มีกำหนดมึงเป็นเหมือนโปรเจกต์น้ำมันนายเป๊ะไอ้เหี้ย
เอ้ย
เป๊ะเลยที่มันเลื่อนไอ้เกิดใหม่เป็นหมูอะแล้วก็เลื่อนของไอ้เรื่องเกิดใหม่เป็นหมูอะชัดเจนมากมึงเป็นเหมือนเป๊ะเลย มึงทำงานไม่ทันไอ้เหี้ยแล้วนิวซาก้าสื่อทำงานทันคืออะไรยอแยงชิบหาย
เอ้ย
เนี่ยซีซั่นเนี้ยมี2เรื่อง ไอเดนิวเกตเดี๋ยวแม่งให้ตัวของเขาหาทำใช่ไหมโยโกฮาม่าทำเรื่องนี้แล้วผลงานตอนล่าสุดเละเทะไม่เป็นท่าเลื่อน2 อาทิตย์ และถ่ายสิ้นเดือนอาทิตย์ที่3ฉายตอนที่9อาทิตย์ที่4ฉายอาทิตย์ตอนสิ้นเดือนฉายตอนที่10 12เรื่องอย่างไม่มีกำหนดสุดยอด โยโกฮาม่าโอลี่เฮีย
โยโกฮาม่าโอลี่
แม่โอลี่เหลือเกิน คือแบบ
โอเคพี่แป๊ก กลับมาแล้ว
คือถ้าพูดมันจะยิ่งเดือดกว่านี้มันน่าโมโหจริงผมจะเก็บไว้เรื่องสุดท้ายที่คุณจะทำไม่รู้เรื่องสุดท้ายจริงไหมอาจจะมีเรื่องฟอร์ประกาศเพิ่มเข้ามาไอ้นิวซาก้าของแม่งมึงอะที่มึงบอกเรื่องอย่างมีกำหนดตอนนี้ปีหนึ่งแล้วเนี่ย มึงงานมึงอยู่ไหนเรื่องเนี้ยนิวซาก้ามึงอะ ไม่มีกำหนดมาปีหนึ่งแล้วนะ
อ่า
อ๋อกูพูดถึงเรื่องนี้ครั้งกว่าคนยังไม่รู้นะดูคลิปนี้อะ มึงเอาซูโรที่เป็นผู้ระดมทุนมาเป็นอนิเมะ มาเป็นซูโรอนิเมะ อะไรของมึงเนี่ย
อ่ะ ฮะ
ผลงานเรื่องนี้คืออะไรอ่ะ มึงเอาโซโลที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์มาเป็นโซโลผลิตอนิเมะเพื่อ งงไอ้เรื่องนิวซาก้านี่คือผลงานที่งงมากถ้าคุณไปเช็คข้อมูลจริงไอ้ซอสสื่อมันคือโซโลโปรดิวเซอร์ มันเป็นโปรดิวเซอร์ช่วยเป็นโปรดิวเซอร์ของอนิเมะเรื่องนั้น เป็นโปรดิวเซอร์ในการแบบลงทุนอนิเมะเรื่องนั้นไปคุยเรื่องอะไรต่างมันไม่เป็นโซโลเมะ production ไออนิเมะ production จริงคืออะไรสองโซโลนี้ ซอสสื่อคือโซโลโปรดิวเซอร์ คืออันนี้คืองงมากเว้ย เรื่องอย่างนี้กำหนดไอ้เหี้ยวางแผนงานเบี้ยวงานโปรดิวเซอร์หนี มีหมดทุกอย่างไอ้เรื่องสตรีเนี่ยไปหาข้อมูลอ่านได้นะที่ผมทำคลิปไว้นะ เนี่ยยังมีนิวซาก้ามึงที่มึงจะทำต่ออีก ดิวเก๋ตอนนี้เละเทะกระซิบรักเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดงงแดงไอ้เหี้ย แล้วเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดทำไมไอ้เรื่องที่มันจะประกาศฉายซัมเมอร์นี้ไม่เลื่อน งงไง มึงยังทำมันนั้นต่อแต่มึงเลื่อนกระซิบรัก
ใช่
งง นี่คือเรื่องที่งงมากมึงวางแผนไม่เนียนอ่ะมึงไม่เนียนนะ มึงไม่เนียน ไอ้เหี้ยมึงทำเรื่องนี้คือมึงไม่อยากทำกูรู้เลยแล้วมึงเสือกเอาคือถ้ามึงแบบอยากทำจริงๆมึงต้องเลื่อนเรื่องนั้นเว้ยแต่อันนี้คือไม่เลื่อน มึงยังประกาศวันเหมือนเดิมก็คือสิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนเนี้ย วันที่27เนี่ยมึงยังเหมือนเดิม
อืม
มึงไม่เลื่อนมึงไม่ใส่ใจ แล้วมึงก็เสือกไปใส่ใจกับเรื่องใหม่แทนแล้วตอนหน้าตอนเดียว1 ชั่วโมง เนี่ยโอ้โหใส่ใจชิบหายเลยมึง เดี๋ยวรอดูคลิปเต็มนะรอดูคลิปเต็มนะครับที่แม่งจะด่าตั้งแต่เรื่องนู่นเนี่ยตั้งแต่ซัมเมอร์23ยันซัมเมอร์24แล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงผ่ากามความระยำของโยโกฮาม่าปีหนึ่งให้เต็มที่เลยครับเดี๋ยวเจอกันอันนี้
อืม
อ่า
คือเบสอันนี้คือแบบ
โอ้
อันนี้คือ PV Trailer
ทีวี
ก่อนเต็มฉายหลังจากเรื่องซัมเมอร์จบครับแค่นั้นเลยวันนี้อันนี้แค่นี้ครับ จัดดัก
ด่าด่า
ครับ
นี่คือ PV รอปฐมบทรอดูเมลสุดท้ายของโยโกฮาม่าไม่รู้จะสุดท้ายจริงไหมรอดูครับซัมเมอร์
แล้ว
นี้คือ ด่าแน่ไม่รู้จะดีหรือแย่ไหนแต่ด่าแน่รอดูกันครับผมรอเรื่องสุดท้ายก่อนตามนั้นครับ